สวัสดีครับพีเพผมวันนี้พีเพจะมารีวิวในการเปรียบเทียบสีระหว่างสีดำกับสีเขียวกับเจ้าตัว TECNO POVA 6 Pro 5G ในปี 2024 กับสมาร์ทโฟนกับราคา 6,999 บาทครับ วันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบทั้ง 2 สีผมว่ามีความแตกต่างกันไงบ้างครับผมสำหรับคนอยากรู้ว่าเฮ้ยสีดำมันเป็นไงเนาะสีเขียวมันเป็นไงบ้างครับวันนี้พี่จะมาเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าแต่ละสีมันเป็นไงบ้างครับผมในส่วนสีดำครับเขาจะแนวแบบสีแบบเฮ้ยสีดำตรงๆนะเป็นออกแนวแบบสีเท่ๆครับผมนี่ให้ดู นี่ครับสีดำจะมีความพรีเมียมของสีครับจะออกแนวแบบเท่ๆครับผมในส่วนสีดำครับซึ่งเป็นสีที่พี่ชอบนะสีนี้ครับผมเห็นผมเวลาไฟผมแสดงผลจะออกแบบนี้เลยผมนี่สีดำนะครับให้ดูกันใกล้ๆครับ คือฝุ่นอะไรมันก็ติดกับฝาหลังที่เป็นแบบว่าเป็นฝาหลังที่เป็นสะท้อนแสงครับมันก็จะมีฝุ่นในการเกาะเรื่องปกตินะครับ นี่ครับ ผมชอบนะโมดูลกล้องนะผมของสีดำถือว่ามีความเท่มากครับผมซึ่งในการออกแบบของสีดำมันมีความสวยงามครับ เป็นเลข06ครับ นี่ ในการดีไซน์คือออกแบบได้อย่างสวยงามครับบริเวณขอบด้านข้างครับผม นี่ ก็เป็นสีดำออกคล้ายสีเทาครับบางทีมองผิวเผินก็จะออกอารมณ์คล้ายๆสีดำออกแบบสีเงินนิดนึงครับผม นี่สวยงามครับเวลาโดนแสงก็จะแบบนี้ครับผมกับตัวสีดำนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆต่างครับแล้วก็สีเขียวผมจะออกแนวนี้นะครับผมอันนี้สีเขียวครับเป็นสีที่ดูแล้วแบบมันเด่นมากกับเวลาใส่เคสสีเขียวก็ถือว่าเด่นครับมีความสวยงามที่ลงตัวครับคือเป็นสีที่รู้สึกว่ามีความพรีเมียมของสีครับอาจจะไม่ได้ดูเท่กว่าสีดำครับแต่สีเขียวก็มีความแบบพี่รู้สึกว่าสีเขียวมันมีความแบบแปลกใหม่ดีสำหรับเรื่องสีอะ ซึ่งพี่ให้คนจับสีเขียวแบบเลยบอกเขาว้าวมากครับว่าเป็นสีที่ในการใช้เฉดสีคือมันสุดจริงครับตัวนี้ นี่ครับมีความสวยงามครับสีเขียว นี่ ครับบริเวณด้านข้างผมด้านล่างนะครับผมก็เป็นสีเขียวแบบสีเขียวเข้มๆเลยครับผมตัวนี้ เป็นเขียวเข้มนะครับ ซึ่งการทำเฉดสีคือดีจริงครับ confirm เลยว่าทำเฉดสีดีมากครับ นี่ครับอันนี้ตรงโมดูลกล้องครับผม ซึ่งสีเขียวจะออกแนวนี้ครับเวลาเปิดไฟของสีเขียวนะครับผมเดี๋ยวเปิดให้ดูเลย นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับก็มีความสวยงามของสีเขียวครับ ครับฝาหลังผมบริเวณด้านหลังก็เป็นดีไซน์ที่แบบว่าเป็นแบบเวลาโดนนิ้วมือก็จะเป็นรอยง่ายและปกติเนาะแต่ไม่เป็นรอยติดนะครับเป็นรอยนิ้วมือแค่เวลาเราเช็ดออกรอยพวกนี้ก็จะหายนะครับซึ่งเป็นรอยยากนะครับผม นี่มีความสวยงามครับพี่ผมขอเทียบให้ดูระหว่างสีดำกับสีเขียวนะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้เลย ใครชอบสีไหนก็เม้นบอกพี่ว่าเฮ้ยสีดำสวยนะสีเขียวสวยนะคอมเมนต์ได้นะผม ให้ดูเลย นี่ครับ detail แต่ละที่ครับผม ตัวไฟครับ ก็จะออกแนวนี้เลยครับผมไฟของสีดำก็จะออกแนวแบบมีความคมชัดมากกว่าสีเขียวนิดนึงครับ แต่ถ้าปิดไฟก็ไม่ได้แตกต่างกันครับ อันนี้ตรงโมดูลกล้องครับเอาตรงนะมันสวยทั้งสองสีนะครับผม เลือกยากมากเลยครับ นี่ครับก็จะมีดีไซน์แบบมีตัวทองแบบสีทองแบบขีดๆตัดออกมาครับ detail ในการออกแบบถือว่าสวยงามมากขอชื่นชมเลย นี่ สวยครับบอกเลย อันนี้บริเวณด้านหลังครับก็จะเป็นแบบนี้เลยให้ดูครับไกลๆครับให้จับให้ดูเลยครับผมก็จะประมาณนี้ผมสำหรับตัวสีเขียวกับสีดำนะครับ นี่เวลาจับครับ นี่ครับก็เป็นแบบนี้ครับอันนี้ด้านข้างครับผม ให้ดูด้านข้าง สีดำก็จะออกแนวแบบ dark ครับเป็นสีดำแบบเข้มๆครับผมด้านข้างหัวนี้สีเขียวก็เป็นสีเขียวแบบเข้มๆครับให้ดูใกล้ๆเลยครับผม นี่ ซึ่งแล้วแต่คนชอบเลยครับผมลำโพงคู่ครับผมตัวนี้นะ ลำโพงคู่ครับผม แบบ Dolby Atmos นะครับ อันนี้ด้านข้างครับผม นี่ ซึ่งมันก็มีเอกลักษณ์ของสีของมันอะสำหรับพี่ก็รู้สึกว่าสวยทั้งสองสีครับ ครับบริเวณหน้าจอครับหน้าจอก็คล้ายๆกันแหละผมไม่มีอะไรแตกต่างกันมากมายครับผมในส่วนหน้าจอนะครับ นี่ก็เป็นสีที่เฉดสีที่ดูดีทั้งคู่ครับ เวลาใส่เคสครับถ้าสีดำในกล่องจะแถมเคสเป็นสีเคสขอบดำแล้วก็ด้านหลังใสผมใส่แบบนี้นะนี่ครับ ก็เวลาใส่ของสีดำนะครับ จะประมาณนี้เลยครับนี่สวยครับผมสีดำถ้าเวลาใส่เคสก็จะแบบแนวหนึ่งครับนี่ถ้าเป็นสีเขียวครับเคสแถมมาก็คือเป็นสีเขียวอ่อนๆครับผม นี่ครับเวลาใส่เคสก็เหมือนกันครับสีดำสี ครับเป็นแนวนี้แหละผม ซึ่งมันเป็นรอยแบบนิ้วมือง่ายนะครับผมงั้นก็เวลาผมเช็ดมาทำความสะอาดเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ด้านข้างครับของเคสนะครับผม ปึ๊บ ให้ดู นี่ ครับ การเจาะรูของเคสสีดำให้มาก็สวยนะ เคสสีเขียวให้มาก็สวยครับ หรือว่าถ้าเรามี 2 เครื่องแล้วก็สลับในการใส่เคสก็ได้ครับ ซึ่งพีสลับบ่อยครับ รู้สึกว่ามัน <tsk> แมทกันอะนะครับ เอาสีเขียวมาใส่เคสสีดำ รู้สึกว่ามันเท่มากเลยครับผม เห็นไหม ว่ามีความสวยงามมากเลย คือเอาสีดำแล้วก็มาใส่เคสสีเขียวอะ มันดูแบบตัดกันดีน่าแถมแบบตรงข้ามมาเนาะ นี่ครับ มันดูแบบ แปลกๆ แล้วสีมันสวยอะ คือหลายคนอยากให้สลับให้ดูครับ วันนี้พี่ก็มาสลับให้ดูแล้วนะครับ นี่เลยครับ ถ้าสลับเคสนะ ถือว่าทั้งสองเป็นตัวเลือกที่แบบว่าสีสวยทั้งคู่อะ เอาตรงนะ ถ้าคนไม่ซีเรียสเรื่องสีครับ สีไหนก็สวยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เขียวก็สวยครับ เวลาจับก็จับง่าย นี่ครับ จับง่าย แล้วราคา 6,999 บาทเนี่ย พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาผม ทั้งสองนี้พี่สั่งซื้อมาเองนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อให้นะครับ นี่อันนี้สีดำนะผม เผื่อใครตัดสินใจเลือกสีไม่ได้ครับ คือสวยงามทั้งสองสีแน่นอนครับผม ทั้งสองตัวนี้ เวลาฝุ่นมันเยอะใช่ไหม ก็ง่ายผม แล้วก็หาอะไรมาเช็ดมันก็ออกง่ายครับ แต่ไม่ได้มีรอยนิ้วมือแบบติดง่ายจริงครับรอยนิ้วมือ แต่มันก็เช็ดออกง่ายเห็นไหมครับว่าออกแล้ว แค่นี้ครับผม มันก็ออกแล้วนี่ครับ สีเขียวแค่นี้ครับผม แล้วก็สีดำเหมือนกันครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาเช็ดออกเหมือนกัน ออกง่ายครับ แต่ฝุ่นมันเกาะง่ายเฉยๆครับ นี่ครับ ก็แบบนี้เลยครับผม นี่ เห็นไหมว่ามันออกง่าย แต่มันก็สวยทั้งคู่ครับผม นี่ครับ เปิดไฟ พี่ก็ปรับแสงไฟในการเปิดครับผมตัวนี้ นี่ปึ๊บ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่บอกเลยว่ามันสวยจริงๆครับผมในปีนี้ สีดำก็สวย สีเขียวก็สวยครับ เลือกยากมากครับผม ส่วนนี้ PrePlay ขอจบในการเปรียบเทียบหรือว่ารีวิวเรื่องสีของทั้งสองตัวนี้ครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ